สวัสดีนะคะทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสายโซโทราทาโรนะคะ วิ่งวิ่งพลังงานบวกให้ทุกคนเช่นเคยเนาะปรับกล้องนิดนึงอ่ะโอเค Energy นี้เป็นพลังงานลองมาส่องดูว่า Twinflame Energy ไข่ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มาให้ทุกคนนานมากแล้วนะคะ มาดูกันว่า Twinflame Energy พลังงานความรักของคุณกับ Twin Flame พลังงาน Energy ไพ่อยากจะบอกอะไรก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะ ไหนสิพลังงาน Twin Flame กับพวกคุณพลังงานของคุณกับ Twin Flame Energy จะเป็นยังไง นี่คือพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรเรื่องราวจะเป็นยังไงในไพ่ชุดนี้นะคะ Twinflame Energy พลังงานรักของคุณกับ Twin Flame ไพ่อยากจะบอกอะไรความรัก Twin Flame กับคุณพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไร Goal Proposal ว้าว เป้าหมาย เป้าหมายที่คุณกับ Twin Flame จะสามารถมีชีวิตที่เหมือนแบบมีมีเป้าหมายร่วมกันได้ มีความสำเร็จร่วมกัน มีความสำเร็จที่คว้าร่วมกันทำอะไรร่วมกันและสามารถสำเร็จได้ มี energy ของเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบใครบางคนมีเป้าหมายกับคุณ หรือใครบางคนอยากจะให้คุณเหมือนแบบว่า เธอคือเป้าหมายของฉัน ฉันอยากจะมี commitment กับเธอ ฉันอยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเธอ ฉันอยากจะลงเอยกับเธออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นพลังงานแบบนี้ค่ะ ใน energy นี้นะคะ คือบางคนอาจจะเป็น Twin Flame ที่คุณกับเขามีกันและกันในชีวิตแล้วด้วย กับในกรณีของบางท่านเป็น Twin Flame ที่คุณกับเขารอกันอยู่ คุณกับเขารอให้ชีวิตทุกอย่างมันลงตัวได้ มันเป็นเหมือนเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญในชีวิตมากๆของใครบางคนใน energy เนี้ยค่ะ เออ เป็นเป้าหมายที่เห็นปะมีทั้งเป็นไพ่เหรียญทองทองและเป็น energy เหรียญที่เป็นไพ่รูปทองทองเป็นแหวนคู่ด้วย เพราะฉะนั้นคือมันเป็น symbolic สัญลักษณ์ที่ดีมากๆ อืมความสัมพันธ์ที่จะมีเป้าหมายร่วมกันชนะร่วมกันสำเร็จร่วมกัน แล้วก็รวมถึงการที่การให้คุณค่าให้ความสำคัญกับใครบางคนที่เธอจะเป็นคน คนที่เขาเรียกว่า เหมือนเป้าหมายที่ฉันมีไว้พุ่งชน ฉันจะต้องมีเธอ ฉันจะต้องได้เธอ ฉันจะต้องแบบสุดสุดท้ายแล้ว ฉันกับเธอจะหยุดอยู่ที่กันและกันอะไรอย่างเงี้ย เธอกับฉันจะสามารถเป็นเหมือนเขาเรียกว่า last เอ่อเหมือนแค่กับ last long thing หรือว่าเอ่อ last promise อะค่ะ คือ ความสัมพันธ์สุดท้ายคำมั่นสัญญาสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูในซี energy พลังงานตรงนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ พลังงาน Twin Flame Energy พลังงานความรัก ระหว่างคุณกับ Twin Flame ไพ่อยากจะบอกอะไรไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะในดูหน่อยสิ ให้อาจจะบอกอะไร energy นี้ พลังงานไพ่มี children release ex คือ บางครั้งความรักเป็นรักต่างวัยได้ใน Twin Flame ตรงนี้ กับอีกในหนึ่งคืออะไรเป็น energy ที่เหมือนแบบว่าคู่รักบางคู่จะต้องมีการ release หรือปล่อยกันออกไปก่อน อืม บางครั้งบางคนเจอกันในวัยเด็ก หรือเจอกันในเวลาที่แบบมันเร็วเกินไป แล้วรอการมาเจออีกครั้งหนึ่ง หรือมันเป็น energy Twin Flame บางท่านที่มีบุตรร่วมกันได้ด้วย หรือเป็น energy ที่เหมือนแบบว่า หากใครมีลักษณะของความรักความสัมพันธ์อย่างเช่น พวกพวก Twin Flame ที่เหมือนแบบ มีอุปสรรคปัญหาหรือมีอะไรบางอย่างแทรกกลาง หรือว่ามีอะไรก็ตามที่challenge ท้าทายในชีวิต เป็นพลังงานที่เหมือนแบบว่า เราหรือใครบางคนหรือทั้งคู่จะต้องเคลียร์บางสิ่งบางอย่างออกไปในชีวิตที่มันขวางทางหรือขวิอ่ะเขาเรียกนะ ขวากหนามอ่ะเออ เอามันออกไป เคลียร์มันออกไป ขจัดมันออกไปก่อน เพื่อให้คู่บางคู่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เจอกันได้ มีกันได้ ในบางกรณีที่เป็นพวก Twin Flame แบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับใน energy ในพลังงาน ในพลังงานหนึ่งคือ คู่รักบางคู่ที่เหมือนให้กับว่า อะไรที่มันเป็น negative ผลพลังงานลบในชีวิตรัก จะต้องพยายามเคลียร์ออกไป หรือบางทีบางคน วัยที่ต่างกันตรงนี้มันมีแน่นอนใน energy นี้เพราะไพ่มันมีพลัง children ขึ้นกับอีกในหนึ่งคือบางครั้งความรักความสัมพันธ์ของคู่บางคู่ที่เหมือน ถ้าสมมติวุฒิภาวะที่มันไม่ไม่ไม่balance กันอย่างเช่น คู่รักบางคู่มีวุฒิภาวะที่อีกคนนึงอาจจะมีวุฒิภาวะมากกว่า หรือมีความรับผิดชอบมากกว่า หรืออีกคนนึงมีวุฒิภาวะที่หลายอย่างยังดูแบบเด็ก วุฒิภาวะต่ำหรือวุฒิภาวะที่มันเหมือนว่า ยังไม่mature ค่ะ คือ ยังไม่มีวุฒิภาวะมากพอในเรื่องของความรัก ในเรื่องของสภาพจิตใจ ในเรื่องของความรับผิดชอบ ในเรื่องของมุมมองความรักหรือชีวิตอะไรเงี้ย พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่คู่ Twin Flame บางท่านจะต้องพยายามเหมือนอยู่ในจุดที่มาเจอกันในจุดที่balance มากๆ อืมในดูในซิไพ่อยากจะบอกอะไรนะ พลังงาน Twin Flame ในคลิปนี้ Twin Flame Energy ของคุณกับเขาไพ่อยากจะบอกอะไรงานความรักระหว่าง Twin Flame กับคุณนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร อืม Energy ไพ่สวยนะ Key กุญแจ กุญแจสำคัญ climbing towards to success energy diamond พลังงานสวยมากเลยค่ะ อืม พลังงานสวยมาก ดูหน่อยสิ พลังงาน Twin Flame กับคุณ พลังงานความรักของคุณกับ Twin Flame Energy ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ อืมพลังงานความรักของคุณกับ Twin Flame ไพ่อยากจะบอกอะไร Oh my goodness ไพ่ของคุณสวยมากเลยนะวันนี้ Great happiness ไหนแอบดูไพ่ตรงในกองนี้หน่อยดิ Goldfish wow Oh my goodness ไพ่ของคุณในวันนี้สวยมาก สวยมาก ๆ เลย Great happiness ความสุขสุดๆเลยอะเออความสุขที่สุดยอดความสุขที่แบบดีที่รออยู่ในอนาคตตรงนี้ แล้วก็ energy พลังงานนี้มีไพ่ goldfish ปลาทองด้วยอะปลาทองเป็นสัญลักษณ์ที่ดีแน่นอนค่ะใครใครที่รู้พวกสัญลักษณ์แบบเนี้ยถ้าบอกปลาทองเนี่ย คือคนที่เข้าใจหรือ get ความหมายศาสตร์ symbolic สัญลักษณ์พวกนี้จะรู้เลยปลาทองเป็น energy ที่แบบ positive บวกมากๆ increase the material world or spiritual growth เนี่ยแน่นอนเพราะไพ่อย่างที่ใครเกริ่นมา อิทธิพลเนี้ยมันจะมีเหมือนดวงของใครบางคนจะเหมือนแบบได้รับ อย่างเช่น material wealth เพราะไพ่ของคุณในวันนี้มีไพ่รูปนี้ การเงินหรือความมั่งคั่งมันจะเพิ่มขึ้นสำหรับดวงของบางคนตรงเนี้ยค่ะ หรือเป็น energy ของคู่รักบางคู่ที่คุณกับใครบางคนอ่ะ อาจจะเป็นคู่กันปกติทั่วทั่วไปนี่แหละเออคู่ที่ไม่ได้เป็นไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะ คุณกับคู่รักจะมีความมั่งคั่ง หรือมีเงินทองหรือมีอะไรบางอย่างที่รออยู่ที่มันเพิ่มพูนมากขึ้นหรือความเจริญอ่ะเออและรวมถึงพลังงาน energy ที่เกี่ยวกับ spiritual growth คือคู่รักบางคู่อ่ะคุณกับใครบางคนอ่ะจะมีเหมือนการเจริญเติบโตในศาสตร์ของ spirit ร่วมกันวุฒิภาวะมากขึ้น spiritual growth ที่มากขึ้นภายในวันนี้ energy มีกุญแจที่สำคัญมากๆ successful outcome to your problem เนี่ยปัญหาทุกอย่างคุณจะสำเร็จได้ คุณมีกุญแจค่ะดวงของคุณใครบางคนมีผู้จะได้รับกุญแจ กุญแจที่ไขไปสู่ประสู่ความสำเร็จกุญแจที่ผ่านทุกอุปสรรคไปได้ เออ กุญแจที่แบบคุณจะสามารถที่จะลุล่วงทุกอย่าง ชนะทุกอย่างได้ energy วันนี้มีไพ่แบบบันไดขึ้นมาด้วย บันได ladder บันไดไต่บันไดขึ้นมา climbing toward success เนี่ยไพ่มี success มาจากไพ่กุญแจ ไพ่มี success กับไพ่บันไดอ่ะ คือเป็นชีวิตที่พลังงาน twin flame กับใครก็ตามแต่ตรงนี้ที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้นะคะใครอยากจะให้ทุกคนที่มาดูมาแบบขอพรและมาแบบยอมรับกับพลังงานนี้นะ เพราะว่าไพ่ energy มันสวยมาก พลังงานดวงของคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ชีวิตของคุณเหมือนแบบไต่ขึ้นบันไดที่ชีวิตยกระดับหรือสูงขึ้นสูงขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้น มั่งคั่งขึ้น หรือเขาเรียกว่าสมหวังมากขึ้น ที่ชีวิตมันไต่และยกระดับความสำเร็จขึ้นไป และที่สำคัญ energy พลังงานมีไพ่ diamond เป็นไพ่เพชร รูปเพชร you will be receiving or giving a special special gift คือ uh, special และ precious gift คือของขวัญที่มีค่า มีใครบางคนที่คุณจะได้รับของขวัญที่มีค่า หรือใครบางคนตรงนี้คืออาจจะเป็นตัวคุณที่ให้ของที่มีค่าหรือให้ของที่มีคุณค่าทางใจกับใครได้ด้วย หรือคุณอาจจะเป็นการที่คุณได้รับของคุณค่าทางใจ ของที่มีมูลค่าที่มันรู้สึกว่าว้าวมันดีมากๆอย่างเงี้ยจากใครได้ด้วยใน energy นี้ไพ่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ไพ่มีพลังงาน handshake meeting with a stranger could be important พลังงานนี้เป็นการที่จับมือร่วมกัน บางทีบางคนเฮ้ยอาจจะเป็นเหมือนแบบคู่รักบางที เป็นอยู่ดีๆ มาเจอกันจากคนแปลกหน้า จับมือกันแล้วทำทำงานร่วมกัน หรือบางทีบางคนเป็น energy ที่คู่รัก กลับมาจับมือร่วมกันแล้วเหมือนโอเคทำข้อตกลงกัน มันเป็นไพ่สำหรับนั้น การจับมือแบบ handshake อะเขย่ามือ handshake ในภาษาอังกฤษคือ มันเป็นการทักทายที่ดี มันเป็นการเหมือนแบบว่าเป็น energy การ greet อะคือการยินดีต้อนรับ การ make relationship การ make friend และที่สำคัญคือ เป็นการทำข้อตกลงร่วมกัน handshake คือเป็นเหมือนแบบว่าสัญลักษณ์ที่ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าเพื่อนร่วมงาน business project ธุรกิจการงาน หรือเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ การจับมืออย่างนี้เป็นการเหมือนแบบทำร่วมกันไปในทางที่ดีเหมือนหาผลลัพธ์ที่ดีร่วมกัน หรือหาทางออกที่ดีร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยไพ่สวยมาก ที่สำคัญ energy พลังงานมีไพ่ getting together with friends อิทธิพลนี้คือ บางครั้งพลังงานตรงเนี้ย คนที่เป็น twin flame กันอ่ะ คุณกับใครบางคนสามารถที่จะมีเหมือนแบบว่า ว้าว มีความสัมพันธ์เหมือนคล้ายๆกับคนรัก แล้วก็เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่ dog เป็นสัญลักษณ์ที่ loyal หรือซื่อสัตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นคือบางคนตรงนี้คุณจะได้มี twin flame ที่แบบว่าคุณกับใครบางคนเหมือนแบบเป็นทั้งความรักความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เป็นได้ทั้งเพื่อน เพื่อนคู่คิดเพื่อนรู้ใจ หรือคนที่อยู่เคียงข้างกัน หรือคนที่รู้สึกว่าไว้ใจหรือเขา on you คือพึ่งพากันได้ ในบางกรณีตรงนี้ถ้าสมมติว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่มี คุณจะสามารถมีในอนาคตได้ ใครจะให้ใครอยากจะบอกให้คุณ manifest ขอพรเยอะๆนะคะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหรือบอกกับจักรวาลหรือพูดแต่สิ่งดีๆที่คุณอยากได้บ่อยๆ เยอะๆ และรวมถึงบางคนพลังงานใน energy ในช่วงอิทธิพลในเดือนนี้บางท่านสามารถใช้เวลาแบบไปเจอเพื่อนไหมอะไปสังสรรค์บ้างไหมอะหรือไปพาตัวเองไปเจอใครของคุณมีพลังงานแบบนี้แน่นอนค่ะ เออ คือบางทีแบบเฮ้ยถ้าสมมติว่าบางทีใครบางคนไม่ได้เจอเพื่อนมาระยะหนึ่งหรือว่าไม่ได้เจอเพื่อนสักพักหนึ่งอะหาเวลาเจอกันดีไหมอะไรแบบนี้ไพ่ต้องการจะบอกแบบนี้ด้วยนะ บางคนมีเกณฑ์นะคะ แล้วก็ romance is in the air ว้าวไพ่สวยมาก ดอกกุหลาบเอ่ยมากับเพชรเอ่ยมากับพลังงาน gold อยู่ตรงนี้ และไพ่มากับพลังงานเหรียญคู่อ่ะโทษแหวนคู่อยู่ตรงนี้ไพ่สวยมากไพ่สวยมากไพ่สวยมากเลยอ่ะเออบางคนคือบางคนอ่ะ คนที่มีคู่ที่ดีกันอยู่แล้วอ่ะ มันจะเป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่ดีที่ชีวิตรักของคุณอ่ะ จะเจริญรุ่งเรืองร่วมกันไป หรือจะมีช่วงเวลาที่แบบว่า love around you อ่ะ ความรักหมุนอยู่รอบๆตัวอะไรเงี้ย กับอีกในหนึ่งคือเป็น energy ที่คู่หลาย ๆ คู่ที่รอการกลับมาหากัน คู่หลาย ๆ คู่ที่คุณกับใครบางคนอ่ะ เป็นคนแปลกหน้าแล้วรอมาเจอกันอ่ะ energy ความความรู้สึกเขาเรียกว่า ความรักที่หอมหวานหรือ energy คำมั่นสัญญา หรือความรู้สึกสำเร็จสมบูรณ์แบบ energy หลาย ๆ อย่างที่เป็น great happiness พลังงาน energy spiritual growth ระหว่างคุณกับ Twin Flame มันมีรออยู่ในคลิปนี้มาก ๆ เลยค่ะทุกคน ใครแถมไพ่นี้ให้ อืม ดูพลังงาน energy ของ Twin Flame กับพวกคุณหน่อยสิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ พลังงานความรักของคุณกับ Twin Flame ไพ่อยากจะบอกอะไรความรักของคุณกับ Twin Flame ไพ่อยากจะบอกอะไร ความรักของคุณกับ Twin Flame ไพ่อยากจะบอกอะไรนะไพ่อยากจะบอกอะไรไพ่อยากจะบอกอะไร Energy พลังงานไพ่ A new romance cycle begin ว้าว วงจรชีวิตรักที่จะได้เริ่มต้นขึ้นสำหรับคู่รักบางคู่ตรงนี้ หรือสำหรับดวงของใครบางคนที่แบบว่าเฮ้ยคุณกับเขารอมาเจอกันในชีวิต รอกันมาเป็น Twin Flame กัน หรือบางคนเป็นคู่รักที่รอการกลับมา แล้วรอวงจรหลาย ๆ อย่างให้เป็น new romance ชีวิตความรักวงจรเหล่านั้นให้เริ่มต้นขึ้นได้อีกครั้งอะไรเงี้ยค่ะ Energy พลังงานมีไพ่ Hold your vision look at the bigger picture don't let your past hold you back เนี่ย Energy พลังงานมีไพ่ release แล้วก็ไพ่ตรงนี้มาสอดคล้องตรงที่ว่า คือเหมือนแบบอย่าให้อดีตเลวร้ายของคุณอะมารั้งคุณ อย่าให้อดีตมาบดบังความสุข หรือความเฉิดฉายหรือความแบบปังของคุณ ที่มันรอเข้ามาอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็รวมถึงคู่รักที่เป็นพวก twin flame ในลักษณะแบบว่า twin flame คู่อดีต twin flame คู่มีประเด็นหรืออะไรก็ตามแต่ อย่าให้อดีตมารั้งกันไว้ไพ่ต้องการจะบอกแบบนั้นด้วยที่สำคัญคือ energy ตรงนี้เขาต้องการจะบอกว่าพยายามเหมือนให้คุณเหมือนแบบมี vision ที่ดีให้มากเข้าไว้อะ vision คือเหมือนวิสัยทัศน์อะค่ะวิสัยทัศน์ของมุมมองของชีวิต วิสัยทัศน์ในเรื่องของความรัก การเงินการงานชีวิตวิสัยทัศน์ในเรื่องใด ๆ ก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน กับใครกับสิ่งใดกับที่ไหนอะไรก็ตามแต่ พยายามมี vision ที่ดี มีวิสัยทัศน์ที่ดี ที่สำคัญพลังงานนี้ไพ่ต้องการจะบอกให้คุณมองในภาพใหญ่ ๆ เข้าไว้ อย่ามองแค่ปัจจุบันตรงนี้เท่านั้น โดยเฉพาะใครที่รู้สึกว่าฉันยังไม่ success กับตรงนี้เลยค่ะ ฉันรอความสำเร็จกับตรงนี้อยู่ ฉันรอเรื่องดีๆให้เกิดขึ้น อย่ามองแค่โฟกัสแต่ปัจจุบัน มองผลลัพธ์ใหญ่ ๆ หรือมองพลังงานแบบภาพกว้างๆเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยพอใครก็ตามที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดเนี้ย คุณมี great happiness รออยู่มาก ๆ เลยค่ะ คุณมีพลังงานที่ดีมาก ๆ เลยอะเออ มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรัก แต่มันเป็นในเรื่องของความสำเร็จบางอย่างหรือความมั่งคั่งที่รออยู่อะเออ แล้วมันก็เป็น energy ที่เหมือนแบบว่า ความ get along อะความเข้ากันได้ของใครบางคน ระหว่างกันของ Twin Flame กับคุณ คุณกับเขาเรื่องราวของคุณกับใครก็ตามแต่ที่จะเป็น energy ในช่วงที่พ้นอนาคตอันใกล้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคู่รักบางคู่ที่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ด้วยนะ อืม มีเป้าหมายร่วมกันในเรื่องของการสร้างเงิน หรือมีเป้าหมายร่วมกันในการทำอะไรบางอย่าง ที่จะต้องเหมือนแบบว่า จอยกัน ร่วมมือกัน คิดด้วยกัน ลงทุนร่วมกัน วางแผนด้วยกันอะไรก็ว่าไป คือมันมีอยู่ใน energy นี้ค่ะ อืม บางครั้งบางคนเป็นการลงทุนวางแผนร่วมมือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนเป็นในเรื่องของ energy แบบว่าผลประโยชน์ รายได้ หรือการหาความมั่งคั่ง หรือการเจริญรุ่งเรืองบางเรื่องร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ว่ามันจะเป็นยังไง พลังงานมันเป็น energy ที่แบบว่า สวยมาก สวยมาก แล้วไพ่ของคุณในวันนี้ Energy ปิดด้วยดอกกุหลาบ Romance is in the air มากับพลังงานในวันนี้ที่เป็น Energy Goals ในวันนี้นะคะไพ่สวยมาก วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ใครต้องการจะให้ดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทำที่ไลน์ของไข่ K H A I D Z วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ปังๆ นะคะ แล้วก็ใครต้องการที่จะมาช้อปปิ้งกับ Shopee สามารถมาช้อปปิ้งได้ ใครจะมีแท็กสินค้า Shopee ในในคลิปนี้ แล้วก็รวมถึงคลิปอื่นๆด้วย มาช้อปปิ้งผ่านผ่านลิงก์ของไข่ได้นะคะ แล้วก็ใครต้องการที่จะจองคิว ดูดวงส่วนตัวมาถามไพ่ถามความรู้สึก ถามแนวโน้ม ถามเหตุการณ์สิ่งใดนู่นนี่นั่นเจาะไพ่ แล้วก็รวมถึงการส่องความรู้สึกโดยพิเศษถึงใครอะไรเงี้ย สามารถทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D Z รวมถึงการสั่งจองวอลเปเปอร์รายละเอียดเนี่ยคร่าวๆก็จะมีอยู่ใน description รายละเอียดในคลิปในแต่ละคลิป แต่สามารถที่จะมาถามรายละเอียดที่ส่วนตัวกับไข่ได้ เพราะฉะนั้นคือหมายให้กับว่าเวลาแอดมา โดยเฉพาะใครที่แอดไลน์ไข่มา ขอคนที่อยากมีความประสงค์อยากจะจองคิวจริงๆ เพราะว่าไลน์ของไข่มีพื้นที่จำกัดมากๆ แล้วบางทีบางคนมีปัญหาในการแอดมาไม่ติดอะไรเงี้ย ไข่ขอความกรุณาสำหรับคนที่อยากจะจองจริงๆ เพราะไม่งั้นอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าคนที่เหมือนแบบ เหมือนไม่แน่ใจแล้วแอดมา แล้วกลายเป็นว่าไม่ได้แบบไม่ได้ต้องการจริงๆอ่ะ ไข่จะต้องบล็อกพวกคุณออกไป ไม่งั้นมันก็จะเหมือนแบบบางทีเสียผลประโยชน์ได้กับการที่ในวันนึงถ้าคุณอยากมาดูอีก มันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนแบบบางทีบล็อกหายไปแล้วบางทีไข่ไม่สามารถเห็นได้สำหรับใครต้องการจะแอดมาอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าไข่ต้องรับคนที่อยากจะจองหรืออยากมีความประสงค์จริงๆ เพราะว่าไลน์ของไข่มีพื้นที่จำกัดนะคะโอเคเรียบร้อยวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ